สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆกับเช้าวันศุกร์นะครับผมวันที่ 27 มกราคม 2566 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับรอบปกติแล้วก็ลอง VIP นะครับผม ก็สำหรับนะครับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ถือว่า มาในตัวรูดนะครับแล้วก็รอบบ่ายก็ VIP ก็แตก3ตัวด้วยนะครับผมเนาะก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆท่านใดนะครับที่มีโชคใน3ตัวด้วยนะครับ ในรอบเช้าผมให้วิ่ง6รูด0ไปนะครับพี่ๆ VIP ออก6 2 1 กับ 71 นะครับมาในเลขวิ่งนะครับเนาะ ในรอบ VIP นะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ110 กับ 91 นะครับผม เราให้ 09 เนาะนะครับออก 91 นะครับผมส่วน 01 ผมไม่ได้จับคู่ให้นะครับถ้าเกิดใครวิ่งรูดที่ 0 นะครับพี่เข้าไปที่ 10 นะครับในรอบปกติ ส่วนในรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่ง0รูด4นะครับผลที่ออก 275 กับ 26 นะครับ ก็ นะครับเนาะหลัก 6 หลัก 2 นี่ก็เน้นอยู่นะครับ42 ออก 26 นะครับเนาะ นี่ครับผมก็หลุดไปนะครับในรอบ ปกตินะครับ ส่วนในรอบ VIP 047 กับ 00 นะครับ ถ้าเกิดใครวิ่ง 0 หรือว่า 0 ไปวิ่งรูดเข้าไปที่ 00 นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครวิ่งรูดที่ 4 นะครับพี่ๆเข้าไปที่ นะครับ 47 นะครับผมเนาะ47 ผมไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับแต่ว่า 3 ตัวเราแตกนะครับพี่ๆนี่ 407 047 นะครับผม ก็ถือว่ารอบบ่าย VIP ปังๆเนาะแต่ว่าปกติไม่มานะครับผม ก็ใครมีโชคก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจน้องแอดได้นะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้ก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผม ก็สำหรับเช้าวันที่ 27 นะครับนิเคอินะครับผม ในรอบเช้าผมให้วิ่งนะครับ ผมให้วิ่งไปที่ 1 นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข 9 นะครับผม ประกบคู่ 12 14 15 16 นะครับ 90 92 94 แล้วก็ 96 นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่นะครับผม 14 12 90 96 นะครับพี่ๆ 3ตัว ผมให้ไปที่196 914นะครับผมก็ประมาณนี้ในรอบเช้านะครับผม ก็ถ้าเกิดท่านใดทุนน้อยเนาะก็ลองพิจารณาในตัวเจาะผมได้นะครับ12 14 90 96เนาะนะครับถ้าชื่นชอบนะครับ ในรอบบ่ายนะครับผมให้วิ่งนะครับ ให้วิ่งไปที่เลข2นะครับสายรูด ผมให้ไปที่เลข0นะครับผม ประกบคู่2นะครับก็จะมี21 23 25 26 02 03 05 06นะครับผม ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ 03 26 02 25นะครับผม ส่วน หลักร้อย นะครับผมให้ไปที่026 203นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับเนาะ ก็ลองพิจารณาชื่นชอบนะครับผม ค่อยตามนะครับก็คือตัววิ่งนะครับเป็นตัวรองนะครับตัวเน้นก็คือตัวรูดนะครับพี่ๆ ก็ฝากไว้นะครับชื่นชอบค่อยตามขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมสำหรับเช้านี้นะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบนะครับแนวทางเลขธูปนะครับก็เอาไปเสี่ยงโชคได้นะครับเพราะว่าในงวดก่อนนะครับแนวทางเลขธูปเราก็มานะครับพี่ๆน่าจะเป็นในรอบเช้าน่าจะเป็น882ทั้ง82 84นะครับในงวดที่แล้วนะครับอันนี้พูดถึงเลขธูปนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเช้าปกติออก82เนาะ VIP ออก84นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางเลขธูปท้าวเวสสุวรรณนะครับก็เอาไปเสี่ยงโชคใน รอบๆแนวทางก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนิเคอินะครับรวมถึงไป แนวทางลาวนะครับลาวสามัคคีลาวอะไรนะครับเนาะหรือว่าฮานอยนะครับเพราะว่าฮานอยก็ 82 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับวันที่ผมจุดแนวทางเลขธูปนะครับ ก็คือนะครับเป็นความชอบส่วนตัวหรือส่วนบุคคลดีกว่านะครับพี่ๆเนาะก็ขอให้ปังๆเฮงก็แล้วกันถ้าเกิดใครเอาแนวทางเลขธูปไปเสี่ยงโชคนะครับผมก็ลงให้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผมแต่ว่าหลักๆก็ขอไปแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปขอกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ารับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ